นิทานเรื่องนางดอกบัว นานมาแล้ว มีนางฟ้าตนหนึ่ง ชื่อว่าพิมพิลา นางได้ทำผิดกฎสวรรค์อย่างร้ายแรง จึงได้ถูกพระอินทร์ลงโทษ ด้วยการส่งนางลงมาจุติดังโลกมนุษย์ โดยการให้มาเกิดในดอกบัว ภายในสระน้ำแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่บริเวณอาสมของท่านฤาษีในป่าใหญ่ ซึ่งในขณะนั้น ท่านฤาษีก็ได้ออกมาเดินทำสมาธิบริเวณนั้นพอดี เมื่อได้ยินเสียงทารกน้อยร้องจ้าขึ้น ท่านฤาษีก็พยายามมองหาว่าเสียงนั้นมาจากทิศทางไหน แล้วเสียงนั้นก็เงียบหายไป วันต่อมาขณะที่ท่านฤาษีมาที่ท่าน้ำเพื่อจะตักน้ำไปใช้ ท่านก็ได้ยินเสียงทารกน้อยร้องจ้าขึ้นอีก คราวนี้รู้สึกว่ามันใกล้มากกว่าเดิม และเมื่อสังเกตดีๆก็พบว่า มีดอกบัวดอกหนึ่ง ที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ มันขยับเขยื้อนได้ คล้ายมีอะไรอยู่ในนั้น แล้วก็มีเสียงเด็กร้องจ้าขึ้นมาอีก ท่านฤาษีจึงแน่ใจว่า ในดอกบัวนั้นต้องมีทารกแน่นอน ท่านจึงไม่รอช้า หลับตาบริกรรมคาถา อึดใจเดียว ดอกบัวขนาดใหญ่ดอกนั้นก็มาอยู่ตรงหน้า และก็จริงดังที่ท่านคิดไว้จริงๆ ในดอกบัวนั้นมีทารกเพศหญิง หน้าตาน่ารักน่าชัง นอนอยู่ในดอกบัว โดยมีผ้าแพรสีทองห่อร่างเอาไว้ ท่านฤาษีจึงได้รับเลี้ยงทารกน้อยนั้นไว้ และตั้งชื่อว่า ดอกบัว ครั้นเมื่อทารกน้อยเจริญวัยขึ้น ท่านฤาษีก็ได้สอนวิชาความรู้ต่างๆให้กับนาง นางดอกบัวในวัย 12 ขวบ ก็ได้ฝึกวิชาอาคม จนสามารถป้องกันภัยร้ายต่างๆได้เป็นอย่างดี แต่ถึงกระนั้นนางก็รู้สึกเหงาและว้าเหว่เพราะไม่มีเพื่อน ทั้งเพื่อนเล่นและเพื่อนคุย รู้สึกทุกอย่างมันเงียบเหงาไปหมด วันหนึ่ง ท่านฤาษีก็อยากได้สมุนไพรในป่า จึงได้เรียกหานางดอกบัว เพื่อจะให้นางไปเก็บมาให้ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ท่านฤาษีแปลกใจมากว่านางหายไปไหน จึงได้ออกเดินตามหาบริเวณรอบๆอาสม แล้วก็พบว่านางได้เข้าไปอยู่ในดอกบัว และแอบร้องไห้อยู่คนเดียว บอกกับท่านฤาษีว่า นางอยากมีเพื่อนบ้าง ท่านฤาษีก็สงสาร จึงได้เสกกุมารทองตนหนึ่งมาเป็นเพื่อนกับนาง เอา นี่ เจ้าจุก เพื่อนของเจ้าละ นางดอกบัวที่มีคราบน้ำตาอาบแก้ม หันมามองเจ้าจุกตัวกระเปียก ตามเนื้อตัวมีสังวาลห้อยระเกะระกะเต็มไปหมด ยืนเท้าสะเอว ยิ้มแป้น ตาแทบปิด ท่าทางเป็นมิตรเกินร้อย นี่นะเหรอ เพื่อนของเรา ดอกบัวคิดในใจ แล้วหันไปบอกกับท่านฤาษีว่า ท่านตาเจ้าคะ ทำไมเจ้าจุกต้องมีสร้อยสังวาลห้อยเต็มตัวแบบนี้ล่ะเจ้าคะ แบบนี้จะคล่องตัวได้ยังไงกัน ให้ปีนป่ายก็คงไม่สนุกแน่เจ้าค่ะ สนุกที่จ๊ะพี่ดอกบัว ข้าน่ะ ปีนป่ายเก่งนะ มานี่สิ ข้าจะปีนให้ดู ว่าแล้ว เจ้าจุกก็หายตัววับ แล้วไปโผล่บนกิ่งไม้ที่อยู่บนสูงสุด ดอกบัวแหงนหน้าขึ้นไปมอง แล้วพูดว่า ข้าต้องการคนธรรมดาที่ไม่ใช้เวทมนต์ อย่างเจ้าข้าไม่ต้องการ ว่าแล้ว ดอกบัวก็ทำท่าจะเดินกลับเข้าไปในดอกบัว แต่เจ้าจุกก็ร้องห้ามเอาไว้ ด้วยความที่อยากมีเพื่อนเช่นกัน เดี๋ยวเดี๋ยวสิพี่ดอกบัวจ๋า ข้าไม่ใช้เวทมนต์ก็ได้ เดี๋ยวข้าจะทำให้ดูนะ พูดจบเจ้าจุกก็รีบปีนป่ายลงมาอย่างทุลักทุเล ด้วยความที่ตนเองก็ปีนต้นไม้ไม่เก่ง ใช้แต่เวทมนต์จนเคยชิน ท่านฤาษีที่ยืนมองอยู่ ก็แอบลุ้นว่าเจ้าจุกจะทำได้ไหม ในเมื่อเขาไม่เคยปีนต้นไม้เองเลย ใช้แต่เวทมนต์ทั้งสิ้น ส่วนดอกบัวก็ยืนกอดอก ยิ้มเยาะและแอบขำเจ้าจุกตัวกระเปียกที่อวดเก่ง เพื่อจะดูว่าเขาจะทำได้อย่างที่พูดไหม ทันใดนั้นเจ้าจุกก็ก้าวพลาดทำให้ร่างของเขาร่วงหล่นลงจากกิ่งไม้บนสุด แต่โชคดีที่มีสร้อยสังวาลช่วยชีวิตเอาไว้ มันเกี่ยวกับกิ่งไม้ใหญ่กิ่งหนึ่ง ไม่ให้ร่างน้อยๆนั้นตกลงมาถึงพื้นได้ ร่างน้อยๆจึงห้อยต่องแต่งอยู่บนกิ่งไม้แบบนั้น และด้วยความที่เป็นเด็ก เจ้าจุกก็ร้องไห้ด้วยความตกใจ อีกทั้งยังกลัวความสูงอีกด้วย ดอกบัวที่ยืนมองอยู่ข้างล่างก็หัวเราะจนท้องคัดท้องแข็ง แถมพูดเย้ยหยันเจ้าเด็กน้อยผู้อวดดี เป็นไงล่ะ เจ้าจุก อวดเก่งดีนะ นี่ดีนะ ที่มีสร้อยสังวาลช่วยชีวิตเจ้าเอาไว้น่ะ พูดจบ นางก็เดินเข้าไปในดอกบัวของตน หลวงตาจึงได้นำเจ้าจุกลงมาจากต้นไม้ ก่อนที่จะเสกให้เขาเป็นเหมือนคนปกติ สวมเสื้อผ้าเหมือนชาวบ้านทั่วไป ไม่มีสร้อยสังวาลห้อยตามตัวอีก แต่ก็ยังคงมีอิทธิฤทธิ์เช่นเดิม ซึ่งดอกบัวก็พอรับได้ ตั้งแต่นั้นดอกบัวก็มีเจ้าจุกเป็นเพื่อน ไปไหนมาไหนก็จะไปด้วยกัน ท่านฤาษีก็กำชับเจ้าจุกให้คอยดูแลและปกป้องดอกบัว เพราะเธอไม่มีเวทมนต์ใดๆ ทั้งสองเที่ยวเล่นในป่ากันอย่างสนุกสนานจนลืมความเหงาไปเลย ในขณะเดียวกันที่เมืองพารดี มีเจ้าชายองค์หนึ่งทรงมีรูปงามมาก แต่พระองค์มีสนมหลายคน แต่ละคนก็มักจะทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ รวมถึงมเหสีก็ร่วมวงกับพวกนางด้วย เจ้าชายจึงรู้สึกเบื่อหน่าย ขังตัวเองอยู่ในห้อง ไม่ยอมพบปะพูดคุยกับใครทั้งสิ้น จนวันหนึ่ง พระองค์ก็ได้ออกมาเดินเล่นบริเวณท่าน้ำหน้าพระตำหนักส่วนพระองค์ และได้ประทับนั่งที่ริมน้ำคิดอะไรไปเพลินๆ แต่จู่ๆก็มีดอกบัวหลากสีดอกหนึ่งลอยมาตามน้ำและลอยมาติดอยู่ที่พงหญ้าริมตลิ่ง ตรงหน้าของพระองค์พอดี เจ้าชายจึงได้หยิบดอกบัวนั้นขึ้นมาดู เนื่องจากมันดูแปลกตามากกว่าดอกบัวที่เคยพบเจอ เพราะมันมีหลากสีในดอกเดียวกัน อีกทั้งกลิ่นของมันก็หอมหวนชวนหลงไหล พระองค์ใคร่อยากรู้ว่า ใครกันนะ เป็นเจ้าของดอกบัวดอกนี้ ครั้นรุ่งเช้าก็ได้ออกเดินทางไปตามลำน้ำเรื่อยๆ และก็ได้พบกับอาสมของฤาษี บริเวณหน้าอาสมนั้นมีสระน้ำขนาดใหญ่ มีดอกบัวมากมายกำลังบานชูช่อ ซึ่งมันก็คือดอกบัวหลากสี เช่นเดียวกับที่พระองค์ออกตามหาอยู่นั่นเอง และที่แปลกตาไปมากกว่านั้น บริเวณกลางสระน้ำพบว่ามีดอกบัวขนาดใหญ่ ที่คนสามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้ และมีเพียงดอกเดียวเท่านั้น เจ้าชายจึงเดินเข้าไปที่อาสม และได้สอบถามท่านฤาษีว่าดอกบัวที่พระองค์ถืออยู่นั้นมาจากที่นี่ใช่หรือไม่ ท่านฤาษีก็ตอบว่า ใช่แล้ว มันเป็นดอกบัวของหลานสาวข้าเอง แล้วท่านได้มันมาแต่ใดล่ะ เจ้าชายจึงตอบไปตามจริง และยังบอกว่าพระองค์อยากเจอเจ้าของดอกบัวดอกนี้ ท่านฤาษีจึงได้เรียกดอกบัวออกมา เมื่อเจ้าชายเห็นกับตาว่ามีหญิงงามออกมาจากดอกบัว ก็ทรงทึ่งมาก นางช่างงดงามถูกใจพระองค์ยิ่งนัก ซึ่งนางดอกบัวเธอก็รู้สึกถูกชะตาเจ้าชายเช่นกัน เมื่อทั้งสองมีใจตรงกัน เจ้าชายจึงได้ขอนางดอกบัวไปเป็นสนมอีกคน ดอกบัวก็เต็มใจ แต่นางก็ไม่ได้ไปตามลำพัง นางได้พากุมารทองเพื่อนซี้ไปด้วย เมื่อนางดอกบัวเข้าไปอยู่ในวัง พระมเหสีและนางสนมต่างก็ไม่พอใจที่มีคู่แข่งมาเพิ่ม จึงได้คอยกลั่นแกล้งนางอยู่เป็นประจำ ซึ่งนางดอกบัวเองก็ยอมทุกอย่าง เพราะไม่อยากให้เจ้าชายต้องเป็นห่วง แต่ถึงแม้นางจะทนได้ แต่เจ้าจุกนั้นทนไม่ได้ที่จะเห็นพวกนั้นรังแกพี่ดอกบัวของตน เจ้าจุกจึงได้เอาคืนบ้าง โดยการทำให้นางสนมกับพระมเหสีนั้นตบตีกันเอง ดอกบัวเองก็ไม่เห็นด้วยกับเจ้าจุก แต่จะทำอย่างไรได้ ถ้าไม่สั่งสอนเสียบ้างก็จะได้ใจ เมื่อเจ้าชายรู้ว่า มเหสีและนางสนมชอบกลั่นแกล้งดอกบัว จึงสั่งปลดจากตำแหน่ง และมเหสีรวมถึงนางสนมทั้งหลาย ก็ถูกปลดไปอยู่ในห้องเครื่องกับแม่ครัว และได้แต่งตั้งนางดอกบัวขึ้นเป็นมเหสีแทน โดยไม่มีนางสนมแม้แต่คนเดียว ด้วยความที่พระองค์ทรงรักใคร่เพียงมเหสีดอกบัวเท่านั้น อยู่ต่อมา มเหสีดอกบัวก็ได้ให้กำเนิดพระธิดา และหลายปีต่อมาก็ได้ให้กำเนิดโอรสองค์น้อย ซึ่งต่อไปจะต้องเป็นรัชทายาทสืบราชบัลลังก์ต่อจากพระบิดา มเหสีดอกบัวจึงได้ส่งกุมารน้อยไปศึกษาเล่าเรียนกับท่านฤาษี เพื่อเติบโตขึ้นจะได้เก่งกล้าสามารถ ปกครองนครแทนพระบิดาได้ ส่วนพระธิดานั้นก็ได้เรียนเย็บปักถักร้อยเป็นกุลสตรีที่ว่าง่าย มีจิตใจเมตตา เช่นพระมารดา ตั้งแต่นั้นมา มเหสีดอกบัวและพระสวามีก็อยู่กันอย่างผาสุกตลอดไป เรื่องนางดอกบัวก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ